เข้าสีแล้วนะคะ แอปเปิ้ล นี่ค่ะ ถ้ายังไม่สุกเนี่ย ตูดเขาจะแบบว่าจีบๆ แล้วก็มี มีแบบสีเขียวๆ ตรงนี้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าใกล้จะสุกแล้ว เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ตรงตูดเขาก็จะเริ่มแห้ง อุ้ยลูก วาย ตายแล้ว <laughs> โอ้ย มือไปโดนทราย หรือว่าเขาสุกแล้วคะ มันหลุดติดมือมาเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ตายแล้ว <laughs> กะจะถ่ายคลิปแล้วก็ให้ โอ้ย สงสัยต้องได้กินแล้ว เนี่ยค่ะ ไหนๆก็หลุดมาละ ตรงนี้เขาจะเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนสี เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะที่น้องเขาแดงเนี่ย ฝั่งเนี้ยคือโดนแดดจัด ตรงเนี้ยค่ะ เขาโดนแดดเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันไม่โดนแดดเนี่ยค่ะ จริงๆสีเขาก็น่าจะทั่วอยู่ ไหนๆก็ไหนๆละ อัดคลิปไปเลยละกัน <laughs> ขอโทษทีนะคะ ทำหลุดติดมือมา ถ้าลูกมาเห็นนี่น่าจะงอนแน่ๆเลย อย่า อย่าไปโดนใส่นะคะ กลัวน้องเขาหลุด เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกิ๊กพามาดูอีกอันหนึ่งที่เข้าสี นี่ค่ะ สีสวยมาก เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราปลูกแอปเปิลได้นะคะ ในประเทศไทยเนาะ เนี่ย อันนี้คือฝั่งที่โดนแดดเนี่ย น้องเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีละ นี่ อันนี้สีเขียว ขอดมนิดนึง กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ กลิ่นหอมสุดๆเลย เออ ทำหลุดติดมือมาทำยังไงดี อ่ะ เดี๋ยวมากินเลย สัญญาว่าจะกินโชว์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆ อันนี้คือแบบว่าแวะมาเอาต้นไม้แล้วก็มาถ่ายคลิปนะคะ ไม่คิดว่ามันจะหลุดติดมือมา <laughs> นี่คือผลงานนะคะที่หลุดติดมือมา ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะแบบมาถ่ายว่าเนี่ย น้องเขาเปลี่ยนสีแล้ว แล้วก็ ตรงตูดเนี่ยค่ะ มันจะเริ่มแห้งๆเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าแบบว่าเราจะ เหมือนจะกินได้แล้ว แต่ทีเนี้ย มันก็แกรก ออกมาเลยนะคะ อันนี้จริงๆแล้วมันจะทำลูกได้ใหญ่มากกว่านี้นะคะ แต่พอดีว่ากิ๊กเอาไว้เยอะเนาะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ไก่ก็ขัน กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็มากินโชว์เลยละกันค่ะ อืม รสชาติเหรอคะ มีความหอมแอปเปิ้ล อืม อร่อย แล้วก็ อมเปรี้ยว อันนี้ยังอมเปรี้ยวอยู่นะคะ เพราะว่าไม่น่าไปโดนใส่เลยอ่ะ มันก็แบบว่าหักแล้วอ่ะ อยากแบบรอให้มันแดงเต็มเต็มเลย แล้วก็รอให้มันร่วงเหมือนกับที่ต่างประเทศอะค่ะ อืม กรอบมากบอกเลย อืม อร่อย เนี่ยเพื่อนๆ กิ๊กอยากจะแนะนำให้ทุกคนปลูก เพราะว่าอะไร เห็นไหมคะ มันมีเยอะมาก แล้วก็เนี่ย ถ้าเราไปซื้อกินอะถ้าแบบพรีเมียมเลยอะก็ตกลูกแล้วแบบเกือบห้าสิบบาทแล้วอะเนี่ย เราปลูกเนี่ยค่ะ ต้นเนี้ย ออกทั้งปีนะคะ เห็นไหม แล้วก็ ให้ผลแบบประมาณยี่สิบผลสามสิบผลก็คือคุ้มแล้วอะสมมุติอะว่าให้ให้ยี่สิบผลเนาะต่อฤดูกาลเนี้ย ยี่สิบผลผลละห้าสิบบาทก็หนึ่งพันบาทแล้วอะเนี่ย อันนี้ก็คือฮิวใจที่สุดคือเราปลูกเอง เรารู้ว่าเราใส่อะไรไม่ใส่อะไร ไม่มีสารเคมีค่ะ เก็บกินได้เลย อืม อันนี้เดี๋ยวอีกครึ่งนึงจะเหลือไว้ให้ลูกกิน เพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจจะมาเก็บ คือตั้งใจจะมาถ่ายรูปแล้วก็ลงเพจให้กับเพื่อนๆ ทีเนี้ยเมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมคะว่ามันหลุดปักก็เลย กินเลย อร่อยมาก หิวใจ โอเคนะคะ เดี๋ยวยังไงกิ๊กก็จะมา บอกวิธีการเรื่อยๆเนาะ ปลูกยังไงดูแลยังไง ตอนเนี้ยคือทำยังไงบ้าง นะ ก็ฝากกดติดตาม เพจ Facebook บ้านสวนย่าน้อยเชียงรายด้วยนะคะ ลาไปกับแอปเปิลสวยๆ อร่อยอร่อย อร่อยมาก บ๊ายบาย